หลายปีมานี้ จีนใช้มาตรการส่งเสริมการเปิดประเทศในระดับสูงหลายรายการ โดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีจีนประกาศใช้แผนปฏิบัติการเพิ่มมาตรการทางการอนุมัติเข้าตลาด เปิดขอบเขตของนักลงทุนต่างชาติ และลดการกีดขวาง คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีน เป็นองค์กรวางแผนเศรษฐกิจสูงสุดของจีน ได้ประกาศใช้นโยบายที่บริการนักลงทุนต่างชาติ เช่น แก้ไขเพิ่มเติมบัญชีรายชื่อทางลบของการอนุมัติเข้าตลาดทั่วประเทศจีน จีนยังทุ่มกำลังในการผลักดันการเปิดประเทศในระดับสูง ได้กลายมาเป็นเป้าหมายปลายทางการลงทุน ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของนักลงทุนทั่วโลกแห่งหนึ่ง ตัวเลขจากทางการแสดงว่าใน ห้า เดือนแรกของปีนี้ วิสาหกิจที่ก่อตั้งสำนักงานอยู่ในจีนมีมากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน วิสาหกิจ เพิ่มมากขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปีที่แล้ว โดยเขตการค้าเสรี มหกรรมนานาชาติ งานแฟร์ ได้ส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนและต่างประเทศด้วย.